การเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วค่ะ ข้าวเหนียวดำ ซัดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าหว่านขี้ไก่ลงไป งามงาม เทิงหญ้าเทิงข้าว งามพอๆกัน นี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิได้พันธุ์มันบ่ ปีหน้าว่าสิไปปลูกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าข้างบนนี้มันสิสูงเกินไป ข้างล่างน้ำขังแน่ ข้างบนน้ำบ่ค่อยขัง ต้นไผ่สามกอนี่รอดชีวิตมาจากปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วลงไว้ รอดสามกอนี่ ตอนนี้กำลังแทง แทงแหนงออกมา ที่รอดชีวิตมากก็สิมีต้นมะขามสองต้น ต้นไผ่สามกอ แล้วก็ต้นกล้วยสองกอ นอกนั้นเสียชีวิตเบิดเลย กำลังลงใหม่ ลงใหม่ปีนี้น่ะ น่าคาดว่าสิรอดชีวิตอยู่เพราะว่ามีสาละค่ะ ปีที่แล้วบ่มีสา ปีที่แล้วบ่มีสา บ่มีสาน้ำ ปีนี้ขุดสาแล้วก็เลยคิดว่าน่าสิรอดอยู่ หวังว่า หวังว่าน้ำสิพอถึงหน้าแล้งปีหน้า เอาล่ะค่ะทุกคนแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ